สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไทยค่ะ ขนมไทยวันนี้ก็คือขนมบ้าบิ่นค่ะ วันนี้จะทำเป็นสูตรโบราณนะคะ เป็นสูตรอบค่ะ อบโดยใช้เตาอบและบ้านไหนไม่มีเตาอบไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะอบด้วยเตา DIY บนเตาแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำเปล่า 80 มิลลิลิตร ผสมกับกลิ่นมะลิ 4-5 หยดแล้วพักเอาไว้ค่ะ เพื่อนๆไม่มีกลิ่นมะลิเนี่ยสามารถใช้น้ำเปล่านะคะ ลอยด้วยดอกมะลิแล้วทิ้งไว้ 1 คืนก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาเตรียมแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเหนียว 120 กรัมค่ะ ใส่ลงในกะละมังเลยค่ะ ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ วันนี้ใช้ 280 กรัมค่ะ ชอบมะพร้าวมากสามารถเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ ถ้าชอบหวานน้อยก็สามารถลดน้ำตาลได้ค่ะ ตามด้วยเกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใช้ไข่ไก่เบอร์2ค่ะ 1 ฟองใส่ลงไปค่ะ ก่อนใส่เราก็ตีให้แตกก่อนนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทยอยใส่น้ำลอยดอกมะลินะคะ หรือว่าน้ำที่เราผสมกลิ่นมะลิไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทยอยใส่สลับกับการคลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำกระทะนะคะ ตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมของเรานะคะ ตัวขนมบ้าบิ่นของเราเนี่ยลงไปผัดสักครู่หนึ่งค่ะ พอให้เขาสุกนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราอบเนี่ยจะได้ย่นระยะเวลาในการอบให้ไวขึ้นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆไม่ผัดก็ได้ค่ะ จะนำไปอบเลยก็ได้ แต่ว่าเราก็จะใช้เวลาในการอบค่อนข้างจะนานนะคะ กว่าเขาจะสุกเนาะ ค่ะ เราก็ผัดให้เขาสุกสักประมาณ 50% แบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากได้ที่แล้วเราปิดแก๊สค่ะ เรานำน้ำมันนะคะ จะใช้น้ำมันพืชก็ได้ น้ำมันมะพร้าวก็ได้ ทาที่ถาดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นถาดที่ใส่ขนมบ้าบิ่นนะคะ หรือว่าถาดใส่ขนมหม้อแกงก็ได้ค่ะ หาซื้อได้ใน Shopee ใน Lazada ก็มีขายนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักตัวขนมของเราที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปในถาดเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใส่แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วถาดนะคะ ค่ะ สูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด 3 ถาดนะคะ 2 ถาดเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบค่ะ 1 ถาดเราจะนำไปใส่เตา DIY กันค่ะ เตาอบเราจะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียสประมาณ 45 นาทีค่ะ อบจนเขาสุกด้านบนเหลืองกรอบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อุณหภูมิแล้วแต่เตานะคะ เพื่อนๆลองสังเกตจากเตาของเราเนาะค่ะ สุกออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับอีกถาดหนึ่งที่เหลือนะคะ เราจะนำใส่หม้อนะคะ ตั้งเตาแก๊สค่ะ ใช้ไฟอ่อนประมาณ 50-60 นาทีค่ะ เปิดฝาดูได้นะคะ อยากให้หน้าเกรียมนิดนึงก็เพิ่มเวลาได้นะคะ อันนี้อบประมาณ 50 นาที จะได้หน้าประมาณนี้ค่ะ อันนี้เทียบให้ดูนะคะ ซ้ายมือจะเป็นอบด้วยเตาอบ ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นอบด้วยเตาแก๊สนะคะ ลักษณะเนื้อนุ่มเหมือนกันเลยค่ะค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ ด้านบนก็จะกรอบค่ะ แล้วก็ตรงกลางกับด้านล่างเขาก็จะนุ่มค่ะ แล้วด้วยเราใช้มะพร้าวทึนทึกเนี่ย ก็จะได้ความหอมแล้วก็นุ่มของตัวมะพร้าวด้วยนะคะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะ ขนมบ้าบิ่นแบบถาดนะคะ อันนี้สำหรับสูตรนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีถาดเนี่ย หรือว่าจะไม่นำเข้าเตาอบก็สามารถนำไปจี่บนกระทะก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทางเพจ Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ